ถึงที่ทำงานแล้ว โอ้ทำไมฟินเอาโตอ่ะ
Joo.
เฮ้อปาร์ตี้อะไรแต่เช้าอีก โยโอเค
Joo.
บิซาบิเชียติกเลยโทร telefon เว้ย
Guten
<laughs> คุณเป็นไปตามมาส่งถึงที่ทำงานแล้วรถจอดเต็มเลยพี่น้อง เดินดูใบไม้ร่วงตามพื้นเต็มเลยเห็นไหมพี่น้องโอ้ยมีอะไรเนี่ยมากินอาหารกันแต่เช้าเลยเนี่ย กลุ่มนักท่องเที่ยวก็เปล่าไม่รู้วันนี้ไม่ได้พกกระโปรงกระเป๋ามาพี่น้อง ใส่เป็นทัวร์เป็นอะไรป่ะมากินกลุ่มเมื่อวานนี่แหละคิดว่า น่าจะเป็นกลุ่มเมื่อวานนะพี่น้องที่มากินอาหาร อากาศเย็น บรรยากาศดูใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วมาจะถึงที่ทำงานแล้วกำลังเดินเข้าตาตีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคนมากินอาหารเต็มเลยถึงว่าให้ยายปามาเที่ยงครึ่ง เข้างานเที่ยงครึ่งอีกสิบห้านาทียายปาเข้าทำงานไปดูยายปาเห็นคนขับรถนั่งในรถนะเป็นรถตู้รถใหญ่ๆถึงที่ทำงานแล้ว